ช่วงเมาส์เมาส์เมาส์สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนส์ ศูนย์ความงามจันทร์สว่าง เครื่องสำอาง BMB Go Set shampoo สมุนไพรเทียร่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Wonder Life ดีไว้
กลับมาแล้วค่ะ
ครับผม
มาค่ะมีของมาฝากนะคะ เป็น gift set shampoo สมุนไพรเทียร่าค่ะ มีด้วยกัน 3 รุ่นนะคะคือสมุนไพรมะกรูด สมุนไพรมะลิ แล้วก็สมุนไพรโปรตีนไหมค่ะมูลค่าชุดละ 1,000 บาท วันนี้เราจะแจก 3 รางวัลนะคะวันละ 3 รางวัลเลยโทรเข้ามา
ครับ
3 สายแรกที่เบอร์ 099 382 1878 ค่ะ
อุ้ยเบอร์ใหม่ด้วยอ่ะคังเกาเกาซาป่วยยีอีกป่วยชิกป่วย โอ้โห
อุ้ยวันนี้ไม่ทราบเอา 099
คังเกาเกา
ขัง99 382
คังเกาเกาซาป่วยยี
1878
อีกป่วยชิกป่วย
อีกปล่อยอีกปล่อยตรึดอีกปล่อยอีกปล่อยอีกปล่อยตรึด
ไม่ใช่เพลงคอนเสิร์ต10 ปีเดอะสตาร์วันนี้มีเพลงมาเพียบเลยนะฮะเอาใจแฟนๆศิลปินเดอะสตาร์มา